สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับมิโนรินพฤหัสวันพฤหัสสีส้มค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ One Day นะคะ กับการทำอาหารของมิโนริน ซึ่งมิโนรินได้เป็นเอ่อเป็นวัตถุดิบเป็นเบคอนกับช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งมันไม่น่าจะเข้ากันเลยแหละ ใช่ มันดูหน้าตามันก็คิดภาพก็ดูไม่ค่อยอร่อยแล้วของข้าวของหวานมารวมกันน่ะ ก็เมนูที่มิโนจะทำนะคะ ก็คือเป็นไข่เจียวเบคอน แต่คือถ้าไข่เจียวเบคอนเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ไม่พีคใช่ไหมเราก็จะมาราดกันด้วยราดเป็นซอสช็อกโกแลตราดหลังจากปิดท้ายนะคะ คือภาพในหัวตอนนี้คือดูดีมากแบบปัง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 เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาเริ่มละลายเบคอนที่เรามีไว้ก่อนเลยนี่นี่คือมิโนแช่ตู้เย็นไว้สักพักหนึ่งคือมันแข็งแบบโป๊กๆเลย ก็เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเวฟกันก่อนนะคะ เพื่อให้มันละลายแล้วก็เอาไปทอดอีกทีนึงค่ะ เพื่อจะให้มันกรอบๆอร่อยๆละลายน้ำแข็งสักห้านาทีค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วกันอืมแฟบนี่ทาดาโอ้ละลายแล้วค่ะ มันเริ่มออกมาเป็นแผ่นๆให้เราแล้วนี่นะคะก็เป็นชามแก้วนะคะ เพื่อที่ถ้าใช้ชามพลาสติกเนี่ยเดี๋ยวมันจะละลายเอาเราก็จะใช้ช็อกโกแลตลงไปแล้วก็หมดเลยเรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตั้งไฟกันค่ะ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ เหมือนนึ่งมัน โอ้ยร้อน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 เหมือนนึ่งมันนะคะ แล้วก็จะปิดฝา คือความจริงหม้อนึ่งมิโนก็มีนะ แต่แบบไม่ใช้เพราะขี้เกียจเก็บ <laughs> แล้วก็เราก็จะปิด ความจริงก็ต้องปิดฝาแหละ แล้วก็จะคนมันให้ละลายไปอย่างนี้นะคะ เรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะ ช็อกโกแลตของเราก็เริ่มละลายแล้วอืมนะคะ แล้วก็มิโนก็จะตั้งกระทะ นี่ แล้วก็เปิดไฟเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะมาหั่นเบคอนนะคะ เพราะว่ามันใหญ่เกินไป ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทอดกัน แต่ว่ามิโนจะใส่น้ำมันแค่นิดเดียวพอ เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเบคอนก็จะมีน้ำมันของมันออกมา นิดเดียวพอ นิดเดียวจริงๆนะ แล้วก็ หลังจากที่เราละลายเบคอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเบคอนนะคะ อันนี้มิโนจะหั่นค่อนข้างเป็นลูกเต๋าเลยนะ ไม่รู้จะทำได้ป่ะเป็นแบบลูกเต๋าลูกเต๋า ไม่น่าจะได้ลูกเต๋า น่าจะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่ เอาชิ้นกันประมาณแค่นี้พอ ตึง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  อุ๊ยชา ฟับ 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 แล้วก็ ฟับ ว้า ไม่ยอมออก นี่นะคะ เราก็จะได้เบคอนมาจำนวนหนึ่ง นี่เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ เอาไปทอดก่อน แล้วค่อยเอาไปใส่กับไข่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเบคอนจะไม่สุกเอา นี่เราก็จะผัดเลยมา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  ระหว่างที่เบคอนเริ่มจะสุกนะคะ เราก็จะมาตอกไข่นะคะ นี่ แล้วก็เจียว เราจะไม่ปรุงด้วย เดี๋ยวรสชาติเสีย เสียบ เอาไข่เจียวเทลงไปเลย ปับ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  นี่นะคะ ก็คือ บิลลี่นะคะ บิลลี่เป็นหอยทากนะคะ ซึ่งมิโน่ไม่เข้าใจ อันนี้เป็นกรงเก่านะคะ ซึ่งมีหอยทากเข้าไปตายเยอะมาก มิโน่ไม่เข้าใจ นั่นก็คืออีกตัวหนึ่งที่มิโน่คิดว่าน่าจะกำลังจะตาย เพราะว่าเข้าไปยังไงก็ไม่รู้ นี่นะคะ ตัวนี้ก็กำลังจะเข้าไปเหมือนกัน อยากรู้จริงๆ นี่นะคะ บิลลี่ เราจะเอาช็อกโกแลตใส่เข้าไปตอนนี้เลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่เข้าไปตอนนี้ช็อกโกแลตอ่ะจะค่อนจะแข็งนะคะ จะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วมันก็จะแข็งนะคะ เราต้องไปใส่ตอนเรากินอีกทีนึง หวายใจ ไข่ไปกองรวมกันอยู่ตรงนั้นตรงกลางหมดเลยอะ ปับ สวยงามตามท้องเรื่อง มันก็ไม่ได้ดูแย่นะ ดูสิเนียนเนียน เราก็จะยกไข่เจียวมา เราจะไม่เอาจานมาวางไว้ใกล้ๆนะคะ เพราะว่ามันดูไม่ท้าทาย เละ นี่ สวยงาม ก็คือช็อกโกแลตที่เราละลายกันเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ราดกัน อืม โอ้ยตายดูไม่น่ากินเลยละเธอ อืม ยิ้มยิ้ม เย้ <laughs> ตอนนี้นะคะก็เป็นส่วนของการชิมแล้วนะคะ หน้าตามันดูค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆเลยค่ะ ดูเป็นของที่ ไม่ควรเอามากินอะไข่บอกว่าเหมือนโคโนมิยากิ ก็คล้ายๆนะ โอเคมา คำแรกกันนะ นี่ คำแรกนะคะ นี่คืออธิบายก่อนมันคือไข่เจียวนะคะ ใส่เบคอน แล้วก็ราดกับ ช็อกโกแลต ตึง กินได้จริงด้วยอะ อือขนลุก กินไม่ได้จริงๆด้วยกินไม่ได้กินไม่ได้ไม่ได้อย่าหาทำ อื้อหือ ความจริงมัน อื้อหือขมอะบอกไม่ถูกแต่แบบรสชาติมันขมอะขมแบบได้ไงอะแบบไข่ไม่ได้ไหม้ด้วยนะแบบ กินไม่ได้ทุกคนกินไม่ได้จริงๆคือมันไม่อร่อย มัดผมมัดผมโอ้ยตายยางมัดผมขาดอีกอ้าวนู่นก็ขาด ไม่เป็นไร มันกินไม่ได้ อร่อยอ่ะ ไม่ผ่านอย่าหาทำนะคะเมนูนี้ หน้าตาก็ดูน่ากลัวแล้วเราจะปลอบใจตัวเองโดยการพลิกขึ้นมาอย่างนี้ ตาดาว้าวดูน่ากินจังไข่เจียวธรรมดา อือหือ น่ากินมากๆเลย พี่ให้กำลังใจตัวเองนะคะโดยการพลิกอีกด้านนะ อร่อย มาก อร่อย ไม่อร่อย <laughs> ทุกคนอย่าหาทำนะ มัน ไม่อร่อยอ่ะ มันเป็น มันไม่ถูก เป็นรสชาติที่ มนุษยชาติไม่ควรจะลอง ต้องกินน้ำช่วย อืม เหมือน กำลังจำลองว่าตัวเองเป็นกระเพาะอาหารอะ คือทุกคนเข้าใจไหมว่าเรากินข้าวอะ ไม่ว่าของขาว ของขาวอะไร ของคาว ของหวาน พอเรากินเข้าไปใช่ไหม มันก็จะไปอยู่กันที่กระเพาะหมดเลย กระเพาะก็คงจะรสชาติอย่างเงี้ยแหละ ฮะ กระเพาะก็คงจะรู้สึกว่ารสชาติมันเป็นอย่างนี้แหละ ทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน มาอยู่รวมกัน บายค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านอย่างแรง ถ้าใครอยากลองนะคะ ก็ ลองทำได้ค่ะ แต่อาจจะกินไม่หมดนะคะ เพราะว่ามัน ไม่อร่อยจริงๆค่ะ ไม่ผ่าน บ๊ายบาย
จบไปอีกหนึ่งวันแล้วค่ะ
เย่เย่
ยังมีคลิป One Day ของ member คนอื่นๆอีกด้วยนะ ดูได้ใน playlist ด้านขวาล่างเลยนะคะ
นี่นี่ด้านบนมีคลิปแนะนำด้วยนะ กดดูด้วยนะคะ
อ่ะ แล้วก็อย่าลืม
กด subscribe ช่องด้วยนะคะ
จดหมายรักที่ส่งถึงทุกคน Love Letter ค่ะเย้
Love Letter ค่ะเย้